คือแบบว่าหนูไปที่ไหนอะไรเงี้ยหนูใส่แมสคนก็ยังจำได้แล้วก็บอกว่าหูอยากตบรำนำมากเลยอยากเอาแบบเปลือกทุเรียนเขวี้ยงใส่หน้ามากเลย
แม่ แม่แม่กูมันคนละระดับกัน
มันจะยิ่งกว่านี้ค่ะเอ้ยแต่เราไม่พูดค่ะเราจะพูดแค่ว่ามากกว่านี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าไม่มีตัวรำนำที่แบบคอยเข้ามามายุ่งแบบเยอะๆแบบนี้ไม่ไม่ไม่มาตามรังควานอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์นะคะ
ผมรู้ ต่อให้ผมพยายามยังไง อดีตมันก็คงย้อนกลับมาไม่ได้ ผมจะทำให้คุณเห็นว่าผมจะรอคุณคนเดียวเสมอ
น้ำพิงกับอัมพลเนี่ยแหละค่ะอาจจะต้องเล่าคู่
ความสัมพันธ์ของคนคู่นี้ จะยังยังไง
ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย <laughs> ผมก็มองว่าน้ำพิงก็ดื้อเหมือนกันทำไมไม่จบเฮ้ยให้มันจบจบเธอเลิกเธอพอเธอ มันยิ่งยืดยิ่งเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
คือนุ่นว่าแต่อย่างตัวน้ำพิงเองเนี่ยเขาแผลเขายังสดอยู่เลยอ่ะแล้วเป็นแบบน้องของเพื่อนตัวเองด้วย
ดีดีเชื่อดิดีดีเชื่อดิ
ต่อไปนี้ผมจะ เข้าหาพี่แล้วนะ
ไม่ต้องเข้ามา เธอเคยอยู่ตรงไหนเธอก็อยู่ตรงนั้น
รักน้ำพิงที่สุดเลยครับถึงแม้จะต้องจำเป็นต้องหย่าผมว่าเขาก็ยังรักน้ำพิงอยู่ครับ
มันยิ่งแบบ
ก็รัก
หลุด
เออ
จ้า หลุดมือยิ่งเสียดาย
รักทุกคน
ไม่มีใครรักหนูเลย
อันหนึ่งค่ะพี่ฉอดในฐานะคนทำละครเวลาที่ละครเรื่องใดก็ตามที่เราดูแล้วอินมากๆทุกคนจะต้องมีตอนจบในหัวใจ
ค่ะ
เช่น ต้องจบแบบนี้สิคะพี่พี่ฉอดรู้สึกเครียดไหมคะเพราะเริ่มจะเดาออกว่าทุกคนอยากให้ตอนจบเป็นแบบไหนและเราจะได้เห็นแบบนั้นไหมนะ
แน่นอนนะคะเราคงเราคงทำให้ถูกใจทุกคนในโลกนี้ไม่ได้
ค่ะ
งั้นเวลาจบละครทุกครั้งก็จะมีเป็นปกติอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างสมใจบ้างไม่สมใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะต้องบอกว่าชินแล้วเนาะ <laughs> ชินชินแล้วกับความคาดหวังของทุกคนแต่ก็แต่ในที่สุดแล้วอะค่ะมันก็ถูกผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วเนาะการกรองในการทำบทมาเป็นอย่างดีว่าวิถีของตัวละครแต่ละตัวนั้นมันจะไปจบลงที่ตรงไหนนั้นก็ก็อยากให้ดูอะค่ะว่าดูแล้วก็สนุกไปกับตัวละครแล้วกันต้องขอบคุณทุกคนเลยอะค่ะทุกคนที่อยู่ตรงนี้และทุกคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยต้องขอบคุณมากๆจริงๆว่าแบบทุกคนเป็นส่วนสำคัญหมดเลยที่ทำให้กระเช้าสีดามันออกมาแล้วสมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้
ค่ะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจาก